อันนี้เก็บก่อน วันนี้จะมาพูดถึง Insta360 x5 ครับ สำหรับเซตนี้นะครับ ในราคา 17,000 กว่าบาท มาชมภายในกล่องครับว่าภายในจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ เซตนี้ยังไงก็คุ้มครับ ในราคา 17,000 กว่าบาท ภายในมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยครับ ไม้ครับ ตรงนี้จะใช้ติดมอเตอร์ไซค์ก็ได้ จะมีรูตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็สามารถถือเซลฟี่ได้ ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่สำรองครับ ให้มาเยอะนะ ในราคาเท่านี้ เกริ่นก่อน ผมเคยใช้ X4 ผมซื้อมาตอนนั้น 18,900 บาท ไม่มีอะไร มีแต่เครื่องเปล่าๆ อุปกรณ์เสริมไม่มี แต่ตอนนี้ X5 อุปกรณ์เสริม มาให้ขนาดนี้เลย 17,000 กว่าบาท อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ น่าจะเป็นคู่มือ ก็จะประมาณนี้ คู่มือ แล้วก็สติกเกอร์ เดี๋ยวเอามาแปะที่รถ มาดูภายในกล่องนี้กันครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค สวยงาม อันนี้ก็จะเป็นแท่นชาร์จแบต โอ้มีมาให้ด้วยนะ ถือว่าคุ้มนะเซตเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเลนครับ เลนใส เอาไว้ครอบเลน ลุยๆ ไม่อยากให้เลนเป็นรอย ตัวนี้ครอบเลนเรา นี่ครับ พระเอกของเรา Insta360 x5 ครับ ตัวล่าสุดของ Insta สวยนะ มีความสาก อันนี้ X4 อันนี้ X5 คล้ายๆกันนะ แต่เขาจะต่างกันนิดหน่อย พูดถึงเรื่อง Memory อยากจะแนะนำตัวนี้เขาจะมี V30 A2 แล้วก็ 4K โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่าความต่างจาก X4 เนี่ยว่ามันจะต่างกันขนาดไหน ว่าที่เขาล่ำลือมาว่า X5 นี่คือตอนนี้สุดยอดขั้นเทพเลย แต่จริงอย่างนี้เขาว่าไหม เดี๋ยวมาดูกันครับพรุ่งนี้ โอเค